น้องเพไปไหนครับ
กลับบ้าน
อะไรมือมัน
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
มันเป็นแล้วให้พี่แปะไป
ของหนู
แบ่งพี่แปะมั้งไม่ได้เหรอ
ได้ครับ ป้าอ้อยจะสตาร์ทรถให้ดู
ทำไมมีแต่นวดอ่ะ
อะไร
นวดเนี่ย
ขี้มูก ขี้มูก
<laughs> สวัสดีครับยังอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้หนูกำลังสตาร์ทรถไปเที่ยว
เที่ยวไหน
ที่ทุ่งนา
ทุ่งนาเดือนนี้ไม่มี อะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ป้าอ้อยกับสตาร์ท
ลองดิ
นะทำอะไรให้ดูหนูสตาร์ทเก่ง
สุดยอดเลยนะ สุดยอดเลยวะ มันเป็นยังไงล่ะเจ๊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  ทำเสียงด้วยดิ
มันเห็นขิงสตาร์ทมันติดไง
เจ๊ เจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊
แล้วกระตาร์ทให้เล่นเหมือนกัน